ให้ KOL ช่วยขายของแบบไม่ต้องจ่ายเงินก้อนครับ ปกติเวลาเราอยากจะใช้ KOL นะครับ ให้เขาช่วยเราขายของหรือรีวิวสินค้าเนี่ย เราก็ต้องจ่ายค่าตอบแทนเป็นเงินใช่ไหมครับทำคอนเทนต์ให้หน่อยหนึ่งคอนเทนต์ก็คิดไปราคาเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ แพงบ้างถูกบ้างก็แล้วแต่ power ของ KOL คนนั้นนะครับ หรือให้ช่วยขายของเนี่ยก็ต้องจ่ายเงินเป็นก้อนๆเลย แต่ว่าตอนนี้ครับ TikTok เขามีสิ่งที่เรียกว่า Affiliate Marketing ให้ครับ นั่นก็คือการแชร์ profit นั่นเอง พูดง่ายๆเลยคือ เราไม่ต้องจ่ายเงินก้อนให้กับ Influencer หรือ KOL ตั้งแต่แรกครับ แต่ว่าเราตกลงกับ KOL เลยว่าถ้าคุณขายสินค้าของเราได้ต่อ หนึ่ง ชิ้นเนี่ยเราจะแบ่งกำไรให้คุณกี่เปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าผมมีแชมพูสระผมเนาะหนึ่งร้อย บาท ผมบอกเลยว่า KOL ที่จะมาขายของให้ผมเนี่ยผมแบ่งให้เลยถ้าขายได้ สิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับเขาจะได้ สิบ บาทต่อ หนึ่ง ขวดนะเพราะปกติแล้วสมมุติว่าถ้าเราอยากให้เขารีวิวหรือช่วยขายของเราอาจจะต้องจ่ายค่าคอนเทนต์เขาเป็นแสนก็ได้ ถ้าขายไม่ได้เนี่ยก็เรียกว่าขาดทุนเนาะสรุปนะครับ Affiliate Marketing เนี่ยเรียกว่าเป็น Marketing ที่ win-win ทั้งคู่ครับทั้งแบรนด์แล้วก็ KOL นะครับทางแบรนด์เองเนี่ยก็ต้องบอกตรงว่าถ้าขายได้น้อยเราก็จ่ายน้อย ขายได้เยอะเราก็จ่ายเยอะครับผมส่วนทาง KOL เองนะครับก็บอกตรงว่าถ้าเกิดขายไม่ได้เลยเดี๋ยวก็อาจจะเสียเวลาเสียแรงในการทำคอนเทนต์นะครับแต่ถ้าคุณมั่นใจว่าโหคอนเทนต์ของคุณเนี่ยมันช่วยได้ยอดขายได้จริงๆเนี่ยเรียกว่าถ้าขายได้ยิ่งเยอะเท่าไหร่คุณก็จะได้เงินเยอะมากขึ้นเท่านั้นนะครับไม่ได้จบอยู่แค่ค่าทำคอนเทนต์หนึ่งคอนเทนต์เท่านั้นถ้าเกิดแบรนด์ที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นยังไงเนี่ยแนะนำให้ลองเข้าไปที่ Fastwork ดูครับมีคนช่วยทำเรื่อง TikTok Shop อยู่เต็มไปหมดเลยครับแล้วก็สามารถช่วยคุณได้ตั้งแต่ต้นจนจบรับรองว่าจะช่วยเพิ่มยอดขายได้แน่นอนครับ